ลุยจุดสัญญาณครับผมด่านมูนเปิดด้วยราวนาเลยไปครับ โลนาใช้ลูกซองระเบิดนะครับ ไป เสากลางจะมีใครเข้ากับเราไหมเนี่ยโอ้โห <laughs> โอ้ my god นั่นไงเปิดมาก็เครปีเข้ามา 3-4 ตัวแล้ว มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ โอ้ยไม่ไหวครับผมตาม คนเดียวยังไงก็ไม่ไหวสองคนก็ยังไม่ไหวเลยเจอเครปีมาขนาดนี้แล้วเป็นฝูงเลยนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ยบุกหนักครับผมแหมใจคอ <laughs> ใจคอจะบุกเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย เอา ติดโต มาเอ้ยเรียบร้อย โอ้โห <laughs> มีอีกเพียบเลยเสากลางอีกเพียบเลย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย เปิดมาก็3เสาแล้วว่าต้นเกมอ่ะ มีตัวอะไรแอบมา ไงโลขึ้นครับ เฟเลียครับผมโอ้โห เกี้ยวกลาดว่ะเฮ้ย <laughs> โอโรจิ นั่นไง เหิน ไปครับผมเราไปต้องแบบต้องดูข้างบนเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเพราะไอ้นี่นี่เองจัดไปจัดไปครับ โอ้ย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  reload มันนานเหมือนจะขาดใจ ว้าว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 โอ้ยเฮ้ยมันเกิดข้างหลังเฮ้ยหนูผี ว้าว โอ้ย เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห โอ้ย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 3-4 ตัวแม่ เยอะไป โอ้ยเสากลางเอาไม่ได้เว้ยเฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ย2ตัวนี้นะ แน่มันจะเนียนมาเสาขวาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย3ตัว จัดไปครับผม <laughs> มาเป็นทีมอ่ะ เอ้ย โอ้ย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  มา โอ้ยเรียบร้อยครับผม double kill ไป เสาก่อนครับผมเฮ้ยมูลูเมสโอ้เฟเลียอีกล็อกได้ไหมล็อกได้ไหมโอเคครับผมไงเอาเสาก่อนละกันนะ โอ้ยบายอย่าเพิ่งบลายนะ <laughs> ยังไม่ทันขาดคำ มูลูเมสลงมา เอาพันเชอร์ครับผม แหมโลเยอะเหลือเกิน มันเปลี่ยนเป้าน่ารำคาญเว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้กระทิงกระทิงโอ้ยจะไปรอดได้ยังไงทั้งบลายทั้งกระทิงทั้งโอ้ย แล้วหม้อไฟอีก เฮ้ยมา โอ้แล้วสี่เสาจะสี่เสาแล้วว่า โอ้โห จะไหวเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีมิเตอร์ครับผม นานนานนาน เคลียร์มันออกไปก่อน โอเคมีเพื่อนเรามาแล้วไปไป <laughs> งัดไป ไอ้นี่ก็แหมลงมาแอบตรงนี้ เฮ้ย reload เกือบนะอุ้ย เฮ้ยเสาจะหมดว่ะเฮ้ย เสาหาโอ้กระทิงไอ้นี่แหมรีบ <laughs> มา อุ้ย อ่ะ โอ้โหกระทิงมาสิครับผมมา แดสเลอร์เดียบร้อยทัสเลเยอร์กันไป เฮ้ยมันบุกกันหนักเหลือเกินเว้ยเฮ้ย บุกหนักระวังตัวหมดนะครับ อาเธอร์เดี๋ยวก่อนนะเราต้องข้ามหัวดีกว่า <laughs> ไม่ยุ่งไม่ยุ่งนี่ อัดตูดก็ไป <laughs> เฮ้ยนะมันหันโล่มาเว้ยเฮ้ย อู้ อ้าวบินอย่างนี้ก็เสร็จพี่สิ เดี๋ยวต้องไปเอาเสากลางก่อนนะ มาเสากลางของพี่ขอเถอะ จัดไปครับผมเดี๋ยวก็โดดแบบอาจจะได้ไม่โดดสูงมากเรียบร้อยแรมเพจกันไป โอ้ยโอ้โหเกิดลงมามันเกิดมาอุ้ยพ้องอีก รีเฟกครับ จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยเสาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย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 แม่ก็อยู่ในซอกอีก โอ้โหนี่มันก็อึดจังเลย โอ้ยเด้งเลือด <laughs> เฮ้ยยิงอยู่นะเว้ยเฮ้ยแหมเด้งเลือดขึ้นมาซะเฮ้ยตัวอะไรข้างล่างหายตัวอยู่โลกีเหรอเฮ้ยไม่ใช่ โอเคเสาเปลี่ยนแล้วเสาเปลี่ยนแล้วจะไหวไหมเนี่ยจะทันไหมอามาอีกโอ้โห มาครับผมขอกระทืบเบาๆก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บปึ้ง ไม่ได้ว่ะ มันอยู่อย่างนี้เสาไม่ได้อ่ะ เราต้องไปละ รอ skill แป๊บหนึ่งอีก5วินาทีครับ ตั้งหลักตั้งหลัก <laughs> ถอยหลังตั้งหลักเพื่อที่จะกระโดดไปหา โอ้ยเสาจะหมดแล้วจะหมดแล้วต้องรีบเอาเสาคืนแล้ว โอ้โห มาครับผม นะ เอ้ยโอ้โหแล้วแบบเสานี้มันค้ำกันเต็มที่ไปเพราะแบบตาย <laughs> มันต้องเอาเสาให้ได้แบบเฮ้ยสีเราจะหมดแล้วอะ กระทืบลงไปอีกทีนึงเฮ้ยมันดีเฟกนานจังจังตังเลยจังเลยนะ ต้องจัดการตัวนี้ก่อนไม่งั้นมันเอาเสาไม่ได้ตัวนี้เอ้ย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  เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคอุ้ยถ้าห้าเสานี้จบเลยนะ ห้าเสานี่เราต้องค้ำไว้ให้ตัวเขาหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่แน่แน่จะไปเอาเสานู้น เดี๋ยวเอาไทฟอนไปไฟท์ดีกว่าครับผม เผื่อแบบโผล่มาแล้วล็อกได้เลย ล็อกจึ้งก็จะติดโล่ โอ้โหอย่างดีเพื่อนเรามาช่วยแล้วครับผม ห้าเสานี้ไม่รอดนะไอ้เซรามนะ จะไปไหนจะไปไหนเสาบินอยู่เอาเสาไม่ได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว อีกแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น <laughs> จะรอดไหมรอดไหม เรียบร้อย <laughs> หุยเกินมาอีกเหรอโอเค ว้าว เฮ้ยเกือบไปนะดูดิห้าเสาต้องประคองห้าเสาไว้ให้ได้อะ yes <laughs> ชนะไป นี่แหละนี่แหละเฮ้ยเนี่ยต้นเกมบุกกันมากไงตัวหมดโอ้โหเราก็เฮ้ยแพ้แน่ๆเลยว่ะใจสู้ใจสู้เพื่อนๆใจสู้ไม่แพ้ ว้าวโอเคครับผมนะถ้าถอดใจก็แพ้ไป ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ เกือบ <laughs> โคตรมันเกมเนี้ยเฮ้ย